ว่าอะไรประวัติศาสตร์ แต่ทีนี้ผมบอกว่าฮุนเซนปัจจุบันนายกที่ปรึกษาอะไรของนายกรัฐมนตรีก็เอาลูกมาเป็นนายกประเทศเขมรเนี่ย ไปล้างสมองคนเขมรครับ ฮุนเซนนี่นะฮะ ขออาทานโทษท่านที่มาฟังหวังจะได้ฟังธรรมะวันนี้ผมขอเรียกว่าภาษาคนปนภาษาธรรมเกี่ยวกับคดีโลก ฮุนเซนนี่เป็นอดีต หัวหน้าคอมมิวนิสต์ เขมรแดงอดีตเขมรแดงหัวหน้าเขมรแดงท่านก็ดูประวัติศาสตร์ฮะ เขมรรบกันเองมีเขมรดำมีเขมรแดงกับเขมรเดิม แล้วเขมรแดงเนี่ยโหดร้ายนะครับ เขาดูว่าคนใดมีความรู้จับสังหารหมดเลย คนใดที่มีความรู้ไปดูว่าบ้านใดมีหนังสือแสดงว่ามีความรู้สังหารหมดเลยครับนี่ความโหดร้ายของเขมรแดงฮุนเซนเนี่ยนะฮะ เป็นหัวหน้าเขมรแดงมาก่อน แล้วถามว่าคนอย่างนี้มาปกครองแล้วอะไรฮะโอ้โหสร้างหนัง ลูกชายใต้แสงเดือนเพ็ญ